สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินเนี่ยมีข่าวเรื่องอนิเมะซีซั่น2มาฝากกัน นั่นก็คือเรื่อง Yashahime หรือว่าเจ้าหญิงครึ่งอสูร ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Princess Half Demon นั่นเอง เรื่องนี้เนี่ยเป็นภาคต่อจากเรื่องอินุยาฉะเทพอสูรจิ้งจอกเงิน เมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วที่เพิ่งจบไป โดยทั้งหมดตอนนั้นมีประมาณ 5 ปีหรือ 5 ซีซั่น อินุยาฉะเนี่ยจบไปแล้ว มาแทนด้วย Yashahime Yashahime เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกสาวสองคนของเซตโชมารูซึ่งเป็นฝาแฝดครึ่งอสูรที่เกิดจากเซตโชมารูและลินนะ ต่อมาก็จะมีเป็นเรื่องลูกของอินุยาฉะคือโมโรฮะที่อินุยาฉะเนี่ยมีลูกกับคาโงเมะ โดยโมโรฮะเนี่ยจะเป็นเซี่ยวอสูร ในเรื่องนี้เนี่ย Yashahime บอกก่อนนะแอดมินย้ำเลยนะ ไม่มีบังงะนะจ๊ะ ไม่มี PDF ไม่มีการแปลเป็นรูปเล่ม ไม่มีการแบบเราจะสามารถรู้เนื้อเรื่องล่วงหน้าได้อย่างแน่นอน เพราะว่าทางค่ายซันไลท์ที่ผลิตอินุยาฉะเนี่ย เขาอะอยากจะให้อาจารย์รูมิโกะเนี่ยเขาเรียกอะไรทำภาคต่อ อาจารย์รูมิโกะเขาก็จึงทำภาคต่อให้เป็นแบบออกบทกันเองกับในค่าย ซึ่งก็มีการคุมเขาเรียกอะไรคุมเนื้อเรื่องอีกทีหนึ่ง อย่างเห็นลายเส้นการออกแบบ character ทุกอย่างอาจารย์รูมิโกะเป็นคนออกแบบเซซึนะโทวะและโมโรฮะและตัวละครใหม่ทั้งหมด แต่ก็จะมีค่ายเนี่ยคอยวาดดำเนินเรื่องต่อปรึกษาในหนทางในการแบบดำเนินเรื่องว่าจะไปทางนี้แล้วก็ให้อาจารย์รูมิโกะเนี่ยคุมอีกทีเพื่อให้มันยังมีกลิ่นอายของอินุยาฉะและเซโชมารุอยู่นะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เราไม่สามารถเดาเรื่องได้เลย แอดมินคิดว่านะซีซั่น2เนี่ยก็น่าจะฉายไม่เกิน 1 ปีหน้า หรือว่า 1 ปีครึ่ง ที่น่าจะถึงนี้ก็คือ 2022 หรือ 2023 เพราะว่าเขาเรียกอะไร เดี๋ยวนี้อนิเมะซีซั่น2เขาจะชอบทำดักไว้เลย 1-2 แล้วก็ค่อยแบ่ง part มาฉายทีเดียว เขาไม่ใช่แบบเหมือนประกาศทำแล้วทำเลยเหมือนเมื่อก่อน คืออนิเมะบางเรื่องอย่างเงี้ย พอเขาประกาศทำปุ๊บ บางเรื่องนะ โดนดองไว้2-4 ปีกว่าจะได้ฉายภาคที่2 แล้วก็ฉายทีเนี่ยก็ได้ EP น้อยจัง ภาคแรกเนี่ยอาจจะ 26 ตอนจบ พอภาคที่2 อาจจะ 12 ตอนจบ แต่แอดมินคิดว่ายาชาฮิเมะก็น่าจะประมาณ 24 หรือ 26 ตอนจบอย่างแน่นอน เพราะ 1 ปมเรื่องที่ค่อนข้างยาก เดายาก มันดูเหมือนง่ายนะ แต่เอาจริงๆ เดายากงง เดี๋ยวเราจะมาเม้าท์มอยคุยใน part หลังว่างงยังไง มันเกี่ยวอะไร แล้วก็มันก็จะมีความยากตรงที่ว่า กระแสตอบรับของ Yashahime ที่ญี่ปุ่นค่อนข้างดีนะ ติด top 10 top 5 top 3 ตลอดการฉายเรตติ้ง แต่ไม่สามารถชนะโคนันได้นะ เพราะโคนันนี่อันดับหนึ่งจริงๆทุกวงการ แสดงว่าการ comeback ของอินุยาฉะเซโชมารุและตัวละครใหม่เนี่ยมันน่าสนใจมาก แอดมินเลยคิดว่าฉายซีซั่น2เนี่ยน่าจะประมาณ 26 หรือไม่ก็ 24 EP อย่างแน่นอน โดยทุกคนเนี่ยสามารถกลับไปย้อนดูภาคหนึ่งที่เพิ่งจบไปเมื่อเดือนมีนาเนี่ยได้ทาง YouTube ช่อง Anyone ของญี่ปุ่น หรือว่าแอปถูกลิขสิทธิ์ Bilibili Flixer AIS Play หรือว่า Pops ตอนนี้ Pops เนี่ยเขากำลังมีการโหวตกันว่าจะทำ Yashahime ภาคไทยดีไหม ถ้าใครอยากจะได้ฟังเป็นภาคไทยก็ไปโหลดที่ Pop เพจหน้า Pop ได้เลยนะ คือแอดมินก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าภาคไทยเนี่ยจะได้เป็นเสียงใหม่ๆไหม หรือว่าเป็นเสียงคุ้นเคยที่เคยพากย์อินุยาฉะมาที่เราเคยฟังกัน แล้วมันก็จะมีจุดๆหนึ่งที่คนดูเนี่ยอาจจะงง เพราะว่าภาพโปรโมทแรกอ่ะอย่างที่แอดมินเห็นเลยนะ ตอนแรกคิดว่าลูกเซโชมารุเนี่ยเป็นแฝดชายแฝดหญิงคู่ แต่พอดูในเรื่องจริงๆเนี่ยอ้าวเป็นแฝดหญิง แล้วก็ลูกของอินุยาฉะโมโรฮะก็เป็นผู้หญิง เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์แล้วก็ทีมงานเนี่ยเขาให้คำตอบไว้ว่า ถ้าให้ลูกเซโชมารุหรือลูกอินุยาฉะเนี่ยเป็นผู้ชาย มันก็จะเข้าเป็นเนื้อเรื่องเดิมคือลูกชายอยากจะแข็งแกร่งและตามหาความแข็งแกร่งเหมือนพ่อขึ้นมา ซึ่งการให้เป็นลูกผู้หญิงเนี่ยมันก็จะพลิกเนื้อเรื่องไปอีกมุมหนึ่งเลย ซึ่งมันก็ดีนะอนิเมะที่ผู้หญิงเป็นฝ่ายนำขึ้นมา น้อยนะ ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นแบบผู้ชายมีความเป็นผู้นำใช่ไหม อันนี้จะเป็นมิตรภาพของลูกผู้หญิง ความสามัคคี ความแข็งแกร่งของผู้หญิง ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ และมันค่อนข้างน่าสนใจ แต่ทางแอนิเมชันของ Sunrise เนี่ยเขาก็ confirm นะว่าจะมีภาค 2 อย่างแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นข่าวดี มาเราก็จะมาเม้ามอยใน part ที่ 2 กัน ว่าในเรื่องนี้เนี่ยของ Yashahime มันน่าสนใจยังไง Yashahime เนี่ย อันนี้เข้าสู่ part เม้ามอยแล้วนะ Yashahime มันจะมีจุดที่น่าสงสัย แล้วก็จุดที่น่าสนใจของ character แต่ละตัวละครเข้ามา แอดมินเนี่ยมีข้อสงสัย แล้วก็สนใจในหลาย ๆ เรื่องเลย จะมาสรุปให้ฟังว่ามันน่าสงสัยยังไงในปมเรื่องของ Yashahime ในภาค Yashahime เนี่ย มันจะมี part หนึ่งที่เซซึนะเนี่ยลูกของ เซโชมารุเนี่ยที่เป็นผมดำเนี่ย 1. เซซึนะไม่มีความฝัน ไม่สามารถฝันได้กับ 2. เซซึนะไม่มีความฝันแล้วเซซึนะยังไม่สามารถหลับได้ด้วย ซึ่งมันแปลกมาก 3. เซซึนะความจำเสื่อม ไม่สามารถจำได้ว่าโทวะเนี่ยเป็นพี่สาวตัวเองแล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าเคยผจญภัยในป่าที่มีไฟไหม้ด้วยกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกว่ามันเกิดจากอะไรโดยโทวะเนี่ยก็สรุปมาได้ว่า มันเกิดขึ้นจากผีเสื้อแห่งความฝันที่มาดึงเอาความฝันความทรงจำและการนอนหลับของเซซึนะไป ทำให้โทวะเนี่ยกับเซซึนะเนี่ยออกตามหาผีเสื้อแห่งความฝันโดยมีโมโรฮะเนี่ยเข้ามาบ้างในบางส่วนบางครั้งบางคราวที่ล่าอสูรด้วยกันเอาค่าหัว และมันก็จะตัดมาอีก part หนึ่งว่าทำไมรินถึงไปอยู่ในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือข้อสันนิษฐานที่4นะ แล้วข้อสันนิษฐานที่5ทำไมผีเสื้อศักดิ์สิทธิ์อยู่ในต้นไม้ที่รินอยู่ล่ะ มันเกี่ยวข้องยังไงกันจนแอดมินเนี่ยต้องขอขอบคุณมากๆเลยว่าข้อมูลจากเพจอินุยาฉะคลับไทยแลนด์หรือชมรมคนรักอินุยาฉะเนี่ยเขาได้ลง spoil EP ที่ 24 ไว้ว่า เหตุที่รินนะเนี่ยนอนเป็นผักอยู่ในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเซโชมารุเนี่ยไม่สามารถใช้ดาบฟ้าฟื้นเนี่ย ให้รินมีชีวิตอยู่เป็นครั้งที่3ได้อีกต่อไปแล้วเพราะดาบฟ้าฟื้นเนี่ยมันจากที่ภาคอินุยาฉะเนาะมันจะได้แค่ครั้งเดียว โดยการยื้อชีวิตรินครั้งที่3เนี่ย เซโชมารุเนี่ยได้ทำสัญญากับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ว่าจะยอมแลกการนอนหลับและความฝันของฝาแฝดของลูกตัวเองหนึ่งคนเนี่ยก็คือเซซึนะแลกกับการที่รินมีชีวิตอยู่แต่รินเนี่ยจะมีการนอนหลับชั่วนิรันดร์คือรินจะไม่ตื่นมาและร่างของรินเนี่ยจะอยู่ในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มันเป็นเหตุว่าทำไมเซโชมารุเนี่ย ถึงจะชอบในอนิเมะนะชอบไปเฝ้าต้นไม้จังเลยอ่ะต้นไม้มันมีอะไรทำไมจะต้องไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามีรินอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ข้อที่น่าสงสัยข้อที่ 6 ก็คือเซโร เซโรคือใครเซโรเนี่ยคือพี่สาวของคิรินมารุคิรินมารุก็คือตัวร้ายในเรื่องเซโรเนี่ยมีน้องชาย2คน คือคิรินมารุกับริคุ โดยเซโรเนี่ยก็จะมีการปล่อยคลื่นไอปีศาจที่ควบคุมคนอื่นและเธอเนี่ยสามารถเชื่อมต่อตัวเองเนี่ยไปยังคนที่อยากเชื่อมต่อได้มันจะมี EP 1 ในซีซั่น1เนี่ยที่ว่าเซโรควบคุมโทวะ สามารถทำได้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการโทวะเองรับรู้อยู่ว่าโดนควบคุมแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ขัดขืนเซโรไม่ได้คือพลังเยอะมาก แต่เซโระเนี่ยมันจะมาเฉลยตอน EP 23-24 สุดท้ายว่า เซโระไม่สามารถตายได้ เพราะถ้าเซโระตายเนี่ยรินที่อยู่ในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็จะตายตาม ซึ่งถ้าเซโระตายพอรินตื่นจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์รินก็จะตาย ในไม่ช้าทำให้เซโชมารุเนี่ยต้องใช้ดาบเคี่ยวฟ้าฟื้นเนี่ยไปทำให้เซโระมีชีวิตอยู่อีกครั้งหนึ่งเซโระเนี่ยโกรธมากเลยว่าแบบ <coughs> มาทำให้ฉันฟื้นทำไมในเมื่อฉันเนี่ยอยู่ไปถึงยมโลกแล้ว ไปเจอกับแม่เซโชมารุแล้ว และทั้งสองก็บัฟกันเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า เซโระในอดีตเนี่ย นางรักและก็ชื่นชอบในตัวพ่อของเซโชมารุแล้วก็อินุยาฉะอย่างมากหรือท่านอินุชัยโชนั่นเอง คือเอาง่ายๆว่าแอบชอบเขามานานอะอยากจะได้เขาอะแต่สุดท้ายแม่ของเซโชมารุที่ยศเขาได้อะตำแหน่งเขาได้อะเอาไปกินแทนก็ทำให้เซโระเนี่ยไม่ชอบแม่เซโชมารุอย่างมาก แล้วก็ไม่ชอบเหล่าพวกครึ่งอสูรที่เป็นครึ่งๆกลางๆด้วย แอดมินก็เลยคิดว่าเซโระเนี่ย ตอนที่มันจะมี part ที่รินให้เอาลูกของตัวเองสองคนให้เซโชมารุไปซ่อนในป่า ให้ไปดูแลแทนเนี่ยแสดงว่าในจังหวะนั้นที่เซโชมารุเอาไปซ่อนเนี่ยเซโระจะต้องทำอะไรกับรินแน่นอนทำให้รินเนี่ย อาจจะมีจิตหรือว่ามีพลังชีวิตครึ่งหนึ่งอะผูกกับเซโระอยู่ ถ้าเซโระตายรินก็จะตายถ้าเซโระอยู่รินก็จะอยู่แต่จะอยู่ในสถานะที่แบบกึ่งตายกึ่งเป็นอะทำให้ ท่านเซโชมารุเนี่ยจะต้องไปทำสัญญาพันธะต่างๆเนี่ยกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อยื้อให้ชีวิตรินอยู่ต่อไป ต่อให้แบบลูกตัวเองจะนอนไม่หลับตลอดไปหรือลูกเป็นอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องทำให้รินมีชีวิตรอดต่อ ต่อไปคือปมที่7ปมที่7เนี่ยเกี่ยวกับ อินุยาฉะและคางโงเมะทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมเซโชมารุเนี่ยไปร่วมมือกับคิรินมารุใน part หนึ่งเนี่ย แล้วจู่ๆคิรินมารุเนี่ยจะสังหารอินุยาฉะกับคังโงเมะ แต่ว่าจู่ๆเซโชมารุเนี่ยเป็นคนขอลงมือเองและสะกดอินุยาฉะกับคางโงเมะเนี่ย เอาไว้ในลูกแก้วดำลูกหนึ่ง ซึ่งแอดมินว่าลูกแก้วดำลูกนั้นน่ะน่าจะเป็นน้ำตาของเซโร่เพราะว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่เซโร่ร้องไห้กับริคุจ้ะ ร้องไห้เหมือนแบบว่า เรื่องท่านอินุชัยโชเนี่ยแหละร้องไห้ออกมาและเนื่องจากนางเป็นปีศาจที่มีพลังสูง พอร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจอย่างหนักหน่วงเนี่ยมันออกมาเป็นผลึกลูกแก้ว7อัน7สีและหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็จะมีลูกแก้วเงินกับทองที่เซซึนะกับโทวะถือครองอยู่เพราะเซโชมารุเป็นคนให้ลูกสาวสองคนไปอย่างละวง เอ้ยอย่างละดวงสินั่นแหละ แต่ลูกแก้วสีดำเนี่ยที่สะกด อินุยาฉะกับคาโงเมะไว้อะเอาไปไว้ไหน เก็บไว้ทำไม แล้วสะกดไปเนี่ยอินุยาฉะกับคาโงเมะ ถ้าออกมาได้เนี่ยจะแก่ลงหรือเปล่าหรือว่าจะอายุเท่าเดิม มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะว่าถ้าสะกดไว้แล้วทุกอย่างจะหยุดนิ่งหรือเปล่า และทำไมต้องสะกดไว้ล่ะ มันมีเหตุเพราะว่ามันจะมี ช่วงหนึ่งที่เซโชมารุเนี่ยคุยกับอินุยาฉะแล้วก็คาโงเมะแล้วก็รินนะแล้วว่าเหมือนจะวางแผนอะไรบางอย่างไปถึงอนาคต แล้วก็ฝากลูกไว้กับคนอื่นเรียบร้อยแล้ว โดยที่ทั้งสองครอบครัวเนี่ยจะไม่ยุ่งกับลูกตัวเองเลยก็คือเหมือนปล่อยอ่ะเพื่อให้ลูกตัวเองอ่ะปลอดภัย ข้อที่น่าสงสัยและจุดน่าสนใจข้อที่8ข้อสุดท้ายแล้วนะเราดำเนินมาถึงข้อสุดท้ายแล้วก็เยอะอยู่นะเรื่องนี้มันไม่ใช่แบบเรื่องเรียบๆเลย สุดท้ายก็คือ ใน EP สุดท้ายเนี่ยที่ประกาศทำซีซั่น2เนี่ยโทวะเนี่ยกำลังร้องไห้อยู่กับศพเซซึนะซึ่งเซซึนะเนี่ยโดนคิรินมารุฟันแหลกเลย เรียกได้ว่าน่าจะตาย เพราะว่าเป็นครึ่งอสูรจริงแต่ว่า เซซึนะเนี่ย1โดนสะกดพลังมานาน2ยังใช้พลังทุกอย่างเนี่ยยังไม่ได้เก่งกาจเหมือนเซโชมารุคือนางแบบครึ่งๆอ่ะนางเป็นครึ่งอสูรอ่ะ และยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะไม่ใช่อสูร 100% อ่ะมันก็จะอ่อนแอกว่าใช่ปะมีสิทธิ์ตายได้ แต่ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นของเซโชมารุเนี่ย มันโดนเซโร่ทำลายให้หักเกือบกุดอ่ะ แต่ว่าเซโชมารุเนี่ยก็โผล่มากลางสายฝนให้โทวะแล้วก็ยื่นดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นไปให้โทวะทำ ก็แสดงว่าซีซั่น2เนี่ย โทวะจะต้องดึงพลังจากดาบที่หักออกมาเนี่ยให้มันกางมาเหมือนดาบของตัวเองให้ได้แล้วก็ใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นเนี่ย ทำให้เซซึนะตื่นขึ้นมา อย่างแน่นอนแอดมินชัวร์ข้อนี้แน่นอนมันจะต้องมีแต่ประเด็นคือในซีซั่น2เนี่ยโทวะน่าจะได้ซีนเยอะ เพราะว่าพลังของโทวะ1แจ้งเกิดแล้ว2นางมี skill พัฒนาแล้ว3นางมีดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นแล้วก็ดาบอีกอันหนึ่งของนางก็แสดงว่านางมี2ดาบ จะต้องเป็น item พิเศษอย่างแน่นอน มาอันนี้คือสรุปข้อที่น่าสงสัยแล้วก็จุดที่น่าสนใจในเรื่องนะของยาชะฮิเมะใครที่ติดตามมีข้อสงสัยมีข้อแนะนำมีเขาเรียกอะไรสมมุติฐานที่คิดว่าเอ้ยมันน่าจะใช่อย่างนี้หรือเปล่าแอดมินหรือว่ามีอะไรอื่นๆน่ะก็คอมเมนต์ข้างใต้ได้ ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็จากนี้ก็ขอขอบคุณเพจอินุยาฉะคลับไทยแลนด์ชมรมคนรักอินุยาฉะอย่างมากที่ให้ข่าวสารดีๆกับเราแล้วก็ติดตามเรื่องตลอดเลยแล้วก็รวมถึงแบบเขาเรียกอะไรอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเพราะว่าในเรื่องแบบ Yashahime อะ ความจริงอะที่ญี่ปุ่นเป็นกระแสดีมากเลยนะ แต่ที่ไทยรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างเงียบทั้งที่มันแบบเมื่อ 10 ปีก่อนอะคือค่อนข้างดังเลยนะอินุยาฉะคือคนชอบเยอะมาก แต่ตลาดในการอัปเดตข่าวสาร แล้วก็พวกข่าวสารแบบว่าจะฉายตอนไหนจะทำอนิเมะเมื่อไหร่ จะมีอะไรบ้างมีไอเทมไหมอะไรแบบนี้หรืองานโฆษณาพวกเกมอะไรของอินุยาฉะเงี้ย คือไม่มีใครอัปเดตเลย ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เครดิตเพจของเขาไว้ข้างใต้นะ แล้วก็จะแปะลิงก์ด้วย รวมถึงแปะรูปใครที่ชอบอินุยาฉะชอบ Yashahime เหมือนกัน สามารถไปกดไลค์เพจของเขาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจของเราด้วย ขอบคุณค่ะ